สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งาน หนึ่ง คันครับ ถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายแน่นอน กับ Toyota Corolla Altis นะครับ รถบ้านแท้แน่นอนครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ คันนี้เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตร ราคาสด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ ผ่อน สามพันหกร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ Toyota Corolla Altis ครับ ขาวอวบกว้างขวางนั่งสบาย ดูแลง่ายอึดถึกทน ล้อขนาด สิบหก สวยๆเลยนะครับ คันนี้ตัว E นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ โดยรวมรถสวยพร้อมขับพร้อมขายนะครับ สีขาวสวยๆภายในก็งามนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ คันนี้ตัว E Airbag นะครับ ใครสนใจนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ หากท่านกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้ Airbag คู่หน้านะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับ เครดิตดีอยู่บ้านใกล้ หรือบ้านไกลก็จัดไฟแนนซ์ให้ได้หมดนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เน้นหารถใช้งานผ่อนไม่แรง ใช้ง่ายดูแลสบาย อึดถึกทน นี่เลยครับ สวยๆนะครับ ภายในก็ดูสะอาดกว้างนั่งสบาย ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ใครกำลังหาใช้งานมาเลือกมาชมมาดูรถทดลองขับนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลย รถดีรถคัดรถเช็คนะครับ นึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงอันติสได้เลยครับ สำหรับการหารถใช้งาน กว้างนั่งสบาย ดิสเบรกสี่ล้อเลยครับ หน้าหลัง รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ล้อขนาด สิบหก มาชมมาเช็ค สีสวยสภาพดี มาได้เลยครับ เอาไปใช้งานนะครับ เน้นหาใช้งาน นี่เลยครับ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ น่าสนใจสุดๆนะครับ เวลามีใครถามหาผมเรื่องขอรถใช้งานหนึ่งคันแบบเน้นสบายใจใช้ง่าย ผมก็จะแนะนำตระกูลโตโยต้าไว้ก่อนครับ ที่เหลือสมาชิกก็เลือกเอาที่ชอบนะครับ ว่าชอบรุ่นไหนแบรนด์ไหนสไตล์ไหนก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ รถดีรถคัดเช็คมาแล้วที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ มาลองขับดูได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สมาชิกก็โทรเจรจามาได้เลยครับ มาได้เลยครับ อยู่มินบุรีนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Toyota Corolla Altis นะครับ เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้ ตัว E ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถสภาพงามมากๆนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ สบายใจ อะไหล่หาง่าย ดูแลสบาย ไม่จุกจิก พื้นที่มีสมบูรณ์ครับ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ มาดูมาลองขับได้สบายใจแน่นอนนะครับ หรือจะหาข้อมูลก็เข้าไปตามแฟนเพจแฟนคลับ ในกลุ่ม YouTube ในกลุ่มแฟนเพจก็ได้ครับ ของอันติสนะครับ คันนี้เปิดราคามางามมากๆนะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ห้ามถามซ้ำว่าเป็นอดีตแท็กซี่หรือเปล่านะครับ รถบ้านแท้การันตีรถบ้านแท้ครับ